มาครับท่านผู้ชม เอ่อตื่นมาแต่เช้าผมยังไม่เห็นแดดเลย ตอนนี้ก็ไม่เห็นแดด ผมขับรถมาเนี่ยเอ่อฝนก็ตกโปรยปลายเอ่อเป็นแบบคล้ายๆละอองฝนนะก็ตกมาเรื่อยนะนะเอ่อผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลศรีเตี้ยนะอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ จังหวัดลำพูนท่านผู้ชม เออเป็นสวนลำไยนะแล้วก็ผมเดินสำรวจดูเนี่ยลำไยยังสาวนะอายุลำไยน่าจะประมาณสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่าดีมากเลยสำหรับท่านที่กำลังมองหาสวนลำไยเนาะเนื่องจากว่าเราลงทุนครั้งเดียวเนี่ยเก็บกินระยะยาวเลยเพราะว่าลำไยเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีเนี่ยก็ยังให้ผลผลิตได้อยู่นะท่านผู้ชมมาทีนี้เรามาชมในส่วนของตรงนี้ เป็นที่พักนะ อ่าเกษตรกรมาเขาก็มาพักตรงนี้นะแล้วก็มีแท้งเก็บกักน้ำแล้วก็บาดาลเจาะแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อในส่วนของหน้าแปลง หน้าแปลงที่ดินเราเนี่ยนะฮะเนี่ยนะ ลำไยที่ผมนับเนี่ยทั้งหมดสี่แถวนะ แถวที่หนึ่งนะแถวที่สองแถวที่สามนะครับแล้วก็แถวที่สี่นะ ความกว้างของหน้าแปลงนะครับ อยู่ที่สี่สิบเมตรนะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะท่านผู้ชมเนี่ยนะ เออผมมาจากฝั่งนู้นนะครับวิ่งเข้ามาเนี่ยน่าจะสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จากถนนตรงนี้นะวิ่งไปตรงนี้ทะลุไปเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งท่านผู้ชมอ่าถ้ากลับเข้าแปลงที่ดินเนี่ยได้สองทางเลย อ่าก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลย ในส่วนของ หน้าแปลง ความกว้าง สี่สิบ เมตรส่วนความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบ เมตรท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงสองใบพร้อมโอนนะครับ แล้วข้อสำคัญคือช่วงนี้ลำไยกำลังออกเลย ก็ก่อนหน้านี้ผมถ่ายทำคลิปนะครับถ่ายทำคลิปเนี่ย เอ่อ มีคุณลูกค้าสอบถามในส่วนของสวนลำไยที่มันกำลังออกแล้วเรามาแจ้งขายเนี่ย ถามว่าลำไยเขาให้เราไหมเกษตรกรเขาลงทุนลงแรงไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเก็บกินก่อนละครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นในส่วนของ วันนี้ที่ผมมานำเสนอเนี่ยผมดูแล้วท่านผู้ชมผมดูแล้วราคาไม่แรงนะเพราะก่อนหน้านี้ผมเเคยไปถ่ายทำคลิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วงและสวนลำไยเนี่ยราคาถูกสุดเนี่ยมันอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่น นะ แต่แปลงเนี้ยเออหารออกมานะท่านผู้ชมนะทั้งหมดมันสี่ไร่ยี่สิบสองตารางวาเนี่ยตกไร่ละ สองแสนสี่หมื่น เองก็ถือว่าถูกมากเลยแล้วข้อสำคัญคือโฉนดพร้อมโอนนะครับเป็นครุฑแดงเนี่ยท่านผู้ชม มาทีนี้เรามาชมในส่วนของแนวเขตที่มีเสาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ด้านล่างมีหมุดเนี่ยนะครับ นี่นะ ปึ๊บนี่มีหมุด ลำไยน่าจะสิบกว่าปีนะท่านผู้ชม ลำไยกำลังออกเลย เมื่อกี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นในสวนภาพมุมสูงนะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวสวยงามเดี๋ยวผมจะเดินไปจนสุดท้ายแปลงท่านผู้ชม เออส่วนฝั่งนี้มันจะมีแนวเสาอยู่จะมีเสาปูนโผล่ขึ้นมาอยู่ดูแนวเขตง่ายอยู่นะท่านผู้ชมนะส่วนฝั่งนู้นก็จะมีแนวเสาปูนโผล่ขึ้นมารูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมเนี่ยนะ ลำไยกำลังออกเลย โอ้ถือว่าดีมากเลย เออผมดูแล้วท่านผู้ชม มันจะเป็นเขตรอยต่อนะ เออวิ่งไปที่จอมทองเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยจอมทองก็ เป็นอำเภอหนึ่งของเชียงใหม่นะ แล้วก็วิ่งไปที่เวียงหนองล่องเนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่าโลไม่ไกลครับ โหต้นนี้ยังดกเลย เนี่ยดูดิ ลำไยยังสาวอ่ะ เนี่ยนะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าต้นนะท่านผู้ชมนะลำไยนะ นู่นนะแล้วเดินไปจนสุดท้ายแปลงเลย เนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะมีแนวเสาอ่ะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชม ชมแนวเขตก่อนเนี่ยจะมีเสาตรงนี้นะ เนี่ยโผล่ขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็ตรงขึ้นไปก็จะมีเสาลักษณะนี้นะครับ ตรงขึ้นไปเลย รูปแปลงที่ดินเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า มา มันจะมีสปริงเกอร์นะ ติดตั้งไว้ที่ใต้ต้นลำไยนะ ก็ถือว่าดีมากเลยนะ นี่มี สปริงเกอร์ติดตั้งที่ต้นลำไยแล้วนะ ลำไยกำลังสาว เนี่ยนะ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา ที่ดินราคาถูกเนี่ย ก็เรียนเชิญนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าราคา ตั้งแต่ผมทำ ทำคลิปเนี่ย เอ่อเกี่ยวกับสวนลำไยเนี่ยนะ สองแสนสี่นี่ผมว่า ถูกสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าถ้าถูกกว่านี้เนี่ยนะ ประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย น่าจะเป็นที่สปก.แล้วล่ะครับผม เนี่ยเดินมาไม่ไกลก็จะสุดท้ายแปลงเพราะว่าท้ายแปลงเนี่ยเอ่อติดถนน สาธารณะเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ผมลองเดินมาสำรวจดูแล้วนะ ปึ๊บนี่ ตรงเข้าไปเลย ลำไยโอยังให้ผลผลิตได้ยาวท่านผู้ชม ลงทุนครั้งเดียว เนี่ยนะ เนี่ยดูสิโอ้โหพวงสวยๆดู เห็นไหม จักหน่วยไหม มา นั่งกินลำไยใต้ต้น อันนี้ เดินไปอีกนิดเดียวก็สุดท้ายแปลงแล้วท่านผู้ชม เออท้ายแปลงเนี่ยเพื่อนบ้านปลูกมะม่วงนะ ลำไยอีดอ เปลือกบาง เม็ดเล็ก และเนื้อเยอะ ข้อสำคัญคือหวานและกรอบท่านผู้ชม อันนี้เป็นคุณสมบัติของเขา แล้วข้อสำคัญคือ น้ำมันไม่ฉ่ำ ตามที่ผมเคย เคยทำคลิปแล้วก็แจ้งท่านผู้ชมนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสีชมพูกับอีดอ ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะปลูกอีดอเป็นหลักเลย สีชมพูนี่หายาก สีชมพูคือเมื่อก่อนอะ เวลาเราปอกเปลือกออกมาเนี่ย ตัวเนื้อเขาน่ะมันจะมีสีสีออกชมพูอ่อนอย่างเงี้ยนั่นแหละ แต่น้ำมันจะฉ่ำไง แต่ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเขาไม่ปลูกแล้ว มันมีปัญหาเกี่ยวกับการขนส่ง มันทำให้เออเปลือกมันแตกและเน่าไวไงท่านผู้ชม เนี่ยนะ พามาชม ลำไยเนี่ยนะครับ นี่นะ เนี่ยบางทีมันมันดกมากๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เกษตรกรเนี่ยเขาก็ต้องเอาไม้มาค้ำยันไว้นะ ถ้าไม่ค้ำยันเนี่ยมีปัญหา มีปัญหาคือกิ่งฉีกอีกแหละท่านผู้ชม เนี่ยจะมีไม้เนี่ยมาค้ำยันอย่างเงี้ย เนี่ยนะ เนี่ยต้องเอาไม้มาค้ำยัน ถ้าเราไม่มาค้ำยันนะรับรอง กิ่งฉีกครับ เนี่ยไม้ที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยเขาจะมาค้ำยันต้นลำไยนี่แหละ เนี่ยส่วนฝั่งนี้ ก็จะมีแนวเขตแนวเสาเหมือนกัน ดูง่ายอยู่ท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นเสาไฟนะ เนี่ยนะ เป็นเสาไฟ แล้วก็จะมีแนว แนวเสาอยู่นะ เนี่ยแนวเสาลักษณะนี้ครับ เนี่ยนะ ประมาณนี้นะ น่าจะมาสองสามอาทิตย์ก็น่าจะได้เก็บแล้วท่านผู้ชม เนี่ยนะ โอ้ถ้าไปสวนไหนไม่ชิมนี่ เออถือว่าพลาดอย่างแรงเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ชิม โอ้โห ดูนี่ครับ ดกไหมล่ะ เนี่ยดูเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงครับ ดกดกดก นี่ดู นี่ผมอยู่ใต้ต้นลำไยนะนี่ เนี่ยดูเดี๋ยวครับ สุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดินมาจนสุดแล้ว ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ เนี่ยแนวเขตของเราสุดแล้ว ตรงนี้มีที่พัก แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย น่าจะเป็นดอยอินทนนท์นะ เนี่ยนะเขามันจะ ยาวไปเลย เออเหมือนกับว่า สีเตี้ยเนี่ยมันเป็นเขตรอยต่อ เราวิ่งไปดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง หรือไปที่อำเภอเวียงหนองล่องเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย มันเป็นเขตรอยต่อท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนี้เพื่อนบ้านเนี่ยจะปลูกปลูกมะม่วงแล้วเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยเป็นมะม่วงทั้งหมดเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ราคาไม่แรงท่านผู้ชม ถือว่าซื้อได้ครับ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดง สองใบ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโฉนดให้ รูปแปลงที่ดินเนี่ย มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะยาวเลยความลึกเนี่ย ตามแจ้งนะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะ ส่วนความกว้างหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่เอ่อสี่สิบเมตรท่านผู้ชม โอ้ต้นนี้ฉีกแล้วครับ บางทีลมมันมานะเนี่ยนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยฉีกเลย เดี๋ยวบางทีลมมันมาแรงนะ เนี่ย เกษตรกรก็จะไม้มาค้ำยันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะลักษณะของเขา เพราะถ้าไม่ค้ำยันกิ่งมันก็จะฉีกนะครับ นี่นะระบบน้ำ ระบบน้ำพร้อมระบบไฟพร้อมท่านผู้ชม อ่าส่วน ภายในพื้นที่ เออน้ำท่วมไหมไม่ท่วมครับ เออสามร้อยยี่สิบเมตรท่านผู้ชมหายห่วง รูปแปลงที่ดินดูง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันจะมีแนวแนวเสาเสาปูนอะ โอเค สุดท้ายแปลงแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดินไป เออหน้าแปลงที่ดินนะ เออส่วนการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะท่านผู้ชมนะ เอออย่างบางท่านเนี่ย เออโทรมา ว่าจะไปดูวันนี้ ท่านผู้ชมลองคิดดู แล้วเจ้าของทรัพย์เขาจะมีเวลาไหมอะบางทีเขาก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมแจ้งไปเกือบทุกคลิปอะ ว่าการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวัน อย่างบางท่านอย่างเงี้ยจะดูทันทีอย่างเงี้ย ผมถามว่า ท่านเดินทางมาดูแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดท่านถูกใจ การที่ท่านมาเจอเจ้าของทรัพย์เนี่ยได้มีการพูดคุยกัน ต่อรองราคากันเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าหรอครับ ดีกว่าส่งพิกัดให้ท่านแล้วท่านก็มาดู แล้วก็ เออไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรเลย อย่างน้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยอย่างน้อยท่านก็ต้องได้คุยกับเจ้าของทรัพย์นะครับ ส่วนตรงนี้ เนี่ยนะ ตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ จะมีแนวเขตแนวเสาอยู่ เนี่ยด้านหน้าเป็น หน้าแปลงที่ดินเราตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยจะมีแนวเสาอยู่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย เนี่ย เนี่ยมีเสาปูนโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้ฝั่งนี้เจ้าของเขา เขาฝังเสาถี่ดีนะนี่นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บแล้วก็ หลักหมุดอยู่ตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชม นี่นะหลักหมุดอยู่นี่นะ เห็นไหม โอเค ครบถ้วนขบวนความไหม เอ่อย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะพิกัดอยู่ที่ตำบลศรีเตี้ยนะครับอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะ เออเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่ยี่สิบสองตารางวาส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ เอ่อสองแสนสี่เออราคายกแปลงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านท่านผู้ชมอ่าส่วนถ้าเราดีดออกมาเนี่ย คิดออกมาต่อไร่เนี่ย มันอยู่ที่สองแสนสี่สี่หมื่นหกพันอ่าประมาณนี้แหละที่ผมดีดออกมานะท่านผู้ชมนะ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเมตรท่านผู้ชมไม่ท่วมแน่นอนนะส่วน เอ่อบาดาลเจ้าของเจาะแล้ว แล้วก็ภายในแปลง ลำไยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าต้นนะ แล้วก็ลำไยยังสาวอายุน่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเนี่ยนะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม สวัสดีครับผม